ตัวนี้นะครับเป็น New Fortuner เครื่องยนต์ 2.8 วันนี้มาใส่เทอร์โบคู่พร้อมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มโม แคมชาร์ป แล้วก็หัวฉีด กล่องเพิ่มแรงม้าตัวนี้เป็นของ ECU AI นะครับ พร้อมปรับจูน boost เทอร์โบ 38 ปอนด์นะครับ ก็ถือว่าแรงม้าแรงบิดออกมาได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแรงม้ากันครับ สำหรับรถที่ต้องการใช้งานนะครับ เราจะทำแรงม้าอยู่ประมาณ 550 นะครับ แต่ตัวนี้แรงบิดเนี่ยขึ้นไปถึง 600 ถามว่าเพียงพอไหมเพียงพอนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้ามีการอัปเกรด มีการใส่ออยล์เกียร์เพิ่มนะครับ 600 แรงบิดก็ไม่ใช่เป็นปัญหานะครับ ส่วนแรงม้าที่เราทำได้อยู่ที่ 280 แรงม้า เอา 280 แรงม้านะครับไปคูณอีกประมาณ 14% นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 320 แรงม้านะครับ สำหรับ New Fortuner หรือ Revo นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 ที่ต้องการเทอร์โบคู่นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 280 ถึง 300 แรงม้าเนี่ยคือสเปคนี้นะครับ รับได้ ถ้าสนใจรูปแบบ Modify ก็ลองติดต่อเข้ามาหาเราได้นะครับ ที่ไทยจิตรเจริญดีเซล